โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายยรรยง โอภากุล รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายชัยสิทธิ์ เลิศปฏิภาณพงศ์ ผู้ช่วยเหรัญญิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และได้รับเกียรติจากนายแพทย์จิรภัทร กัลยาณพจน์พร รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง New Normal ชีวิตวิถีใหม่ ผู้สูงวัยอยู่อย่างไรปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และมีการออกกำลังกายตารางเก้าช่อง รำวงย้อนยุค บาสโลบ โดยชุมชนเณรแก้ว การจัดโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในวันนี้ เป็นผู้สูงอายุกลุ่มที่สอง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมชั้นสาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี